ยี่สิบห้า ตุลาคมสองห้า หกสอง วัดท่าหลวงอำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเพชรนะ เนี่ยหลวงพ่อเพชร โบสถ์ วัดท่าหลวงหลวงพ่อเพชร ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าตุลาสองห้าหกสอง วัดท่าหลวงนะนด มางานบวช พรุ่งนี้เพื่อนลูกเพื่อนก็จะบวช วันนี้มาค้างบ้านเพื่อน บวชพรุ่งนี้บ่ายนี่วัดท่าหลวงนะไปแข่งเรือวัดที่แข่งเรือ ริมแม่น้ำน่าน เนี่ยหลวงพ่อเพชรเนี่ย มีคนมาไหว้เยอะแยะเลย เนี่ย ท่าเรือท่าท่าแข่งเรืออยู่ข้างนอก นี่อยู่ในโบสถ์ วัดท่าหลวงพระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
ไม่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 จุดให้มาลมมันแรง
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ดูดูลูกลูกถือเองดีกว่าอันตราย ไม่ต้องจุดใช่ไหม ก็เรามันพัด แม่ช่วยด้วย
ออกมาตั้งแต่เช้า เดี๋ยวจะไปบึงสีไฟ ยามเย็นๆ เขาบอกให้ไปเย็นๆนะบึงสีไฟอ่ะ มันได้ไม่ร้อน นี่ดูยักษ์เนี่ย ยักษ์มันส่องไฟอยู่ นี่หนุมานนี่ หนุมานว่าเนี่ย มันส่องไฟอยู่เนี่ย ตู้ไปรษณีย์บุญ ไม่ให้เอารถเข้ามาในนี้ เนี่ยสนามแข่งเรือนะ ริมแม่น้ำน่านเมื่อกี้ไปดูมาแล้ว ขอเชิญเป็นเจ้าภาพ บูรณะวิหารคู่ หน้าพระอุโบสถวัดท่าหลวง เมื่อกี้ไปวัดหลวงพ่อเงินมา วิมลสุขศรี ปล่อยปลาเปล่าวะถาม ปล่อยปลาเปล่า ซื้อลอตเตอรี่เลยอะ ที่ซื้อไว้ใบเองแล้ว วัดท่าหลวง จังหวัดพิจิตร
โลกไหมครับ